ค่ะ ก็คือสนับสนุนให้เด็กๆนั้นได้ท่องได้สั่งสมการฟังการท่องบนใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้เขาเก็บ
นะคะ
สิ่งเหล่านี้ แล้วก็เป็นวัคซีนอย่างที่พี่กุ้งว่าพอเกิดอะไรขึ้นปุ๊บนี่คลิกขึ้นมา
ใช
ได้ทัน่ทีแล้วทิ้งอารมณ์ที่มันไม่เป็นประโยชน์
ใช่
ในการที่จะอยู่กับโลกปัจจุบันได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นเรื่องที่ที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเกิดเกิดโครงการชวนน้อง
ชวนน้องท่องพุทธวจนะใช่
ท่องพุทธวจนะเป็นเป็นโครงการที่เรารับสมัคร เด็กๆจากทั่วประเทศไหมคะพี่กุ้ง
เออเราสมัครเด็กจากทั่วประเทศค่ะก็เราเปิดโอกาสนะคะให้เด็กทั่วประเทศเนี่ยซึ่งในโครงการนี้เราคาดหวังเอ่อเท่าที่เราประเมินไว้นะคะน่าจะมีเด็ก
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดหมื่น กว่าคนนะคะมาร่วมสมัครเพราะฉะนั้นมันการที่เราให้เด็กๆเนี่ยมาท่องจำพระสูตรของพระพุทธเจ้าอย่างเรื่องศีลห้าใช่ไหมคะจะขโมยปั๊บเฮ้ย
โอ้ ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวลงอบายไม่กล้าละใช่ไหมคะหรือจะโกหกปั๊บวิวิบากใช่ไหมคะถ้าหากว่าเราอ่ะโกหกคนบ่อยๆสิ่งวิบากกรรมที่เราจะได้วิบากอย่างเบา
อา อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราจะเจอแต่คนที่โกหกเราใช่ไหมคะอะไรอย่างนี้ถ้าเด็กรู้เด็กก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นนะเราก็จะต้องรักษาศีลไม่โกหกเพราะเราอยากไม่อยากให้คนอื่นโกหกเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วน้องๆที่ว่าเนี่ยก็คือโรงเรียนจากทุกโรงเรียนใช่ไหมคะ
เป็นโรงเรียนประถมนะคะ
ค่ะ
หนึ่งถึงหก
ค่ะ
ทั้งทั่วโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนหรือโรงเรียนเทศบาลหมดเลยได้หมดเลยค่ะถ้าเด็ก
อืม ค่ะ ค่ะ
ผ่านรอบแรกนะคะที่ได้คัดเข้ารอบสองก็จะได้ทุนการศึกษา
ค่ะ
สามพัน บาท
อืมค่ะ
นะคะอันนี้ให้เป็นทีมนะคะ
ค่ะ
สามพัน บาทนี้ให้เป็นทีม
อืม
ทีมหนึ่งมีสิบคนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าสามารถผ่านรอบสองได้ก็ได้ทุนการศึกษาทีมละ
ค่ะ
ห้าพัน บาทนะคะ
อืม
พร้อมทั้งใบประกาศเกียรติคุณ
อืม
นะคะจากท่านรัฐมนตรี
อ๋อ
กระทรวงศึกษาธิการนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าสามารถเข้ารอบสามได้นะคะถ้าหากผู้ที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้ไปท่องแดนพุทธภูมินะคะประเทศอินเดีย
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะก็จะ
แล้วก็ยังได้ได้ ถ้วยรางวัลนะคะจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ใบประกาศเกียรติคุณแล้วก็ส่วนรางวัลที่สองก็จะได้ทุนการศึกษา
อืม อืม
ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
นะคะทั้งทีม
อื ม
แล้วก็ได้ถ้วยจากรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
พร้อมทั้งใบประกาศเกียรติคุณ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนรางวัลทีมที่ได้ที่สามนะคะ ก็จะได้ทุนการศึกษา สามหมื่น บาทนะคะ พร้อมทั้งถ้วยเกียรติยศจากท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะพร้อมทั้งใบประกาศเกียรติคุณค่ะ
อืม อืม ค่ะตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้ว
ค่ะ
นะคะซึ่งก็สมัครได้ในเว็บไซต์ใช่ไหมคะ
สมัครได้ในเว็บไซต์ของโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราเราคีย์เข้าไปนะเราคีย์น้องท่องพุทธวจนะ
ค่ะ
มันก็จะขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็เข้าเว็บไซต์น้องท่องพุทธวจนะใช่ค่ะ
ขึ้นมาเลย ค่ะ อืมก็เป็นโอกาสอันดีของเด็กๆนะคะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะและแน่นอนที่สุดนะคะพี่กุ้งก็คือเด็กๆเหล่านี้ได้มีโอกาสเผยแผ่คำของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะคุณครูนะคะ แล้วก็เด็กนักเรียนนะคะ มาร่วมสมัครในโครงการนี้ เพราะโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่ใครก็ตามที่ได้มีโอกาสมาร่วมนะคะ จะได้รับอานิสงส์อันสูงสุดนะคะ ก็คืออานิสงส์ของการได้ท่องจำคำของพระพุทธองค์นะคะ แล้วก็ได้อานิสงส์ในการที่จะฉีดวัคซีนธรรมะให้กับเยาวชนของเราร่วม เจ็ดหมื่น กว่าคน ซึ่งเป็นการทำให้เด็กของเราเนี่ยมีคุณธรรมนะคะ มีศีลธรรม แล้วก็มีหลักยึดในจิตใจ สามารถที่จะใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ เพราะว่าเด็กทุกวันนี้เนี่ยอยู่ในโลกของโลกาภิวัตน์นะคะ เป็นโลกของการแข่งขัน การทำการศึกษาของเราเนี่ยก็มุ่งให้เด็กของเราเนี่ยมุ่งในการแสวงหานะคะ ซึ่งการแสวงหาตรงนี้เนี่ยบางครั้งเรามุ่งแต่แสวงหา บางครั้งไปเจอปัญหา แต่ว่าเราไม่มีอะไรนะคะหลักยึดทางจิตใจในการที่จะจัดการกับปัญหาที่เราเจอ บางครั้งก็จะทำให้เราตัดสินใจวู่วามไปในสิ่งที่ไม่ควรทำ มันโครงการนี้เป็นโครงการที่เหมือนกับเราจะช่วยให้เยาวชนของเรานะคะ สามารถจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในสังคมได้ โดยที่ มีสิ่งที่จะช่วยทำให้การดำเนินชีวิตทางโลกก็ไปได้ดีนะคะ แล้วก็การพิจารณาแก้ปัญหาทางโลกก็ไปได้ดี ด้วยคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นคำสอนที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะ